Dove ควง Kimberley Friend of Dove คนแรกของเมืองไทย เผยลุคผมสวยในงาน Dove Reborn Stronger ร่วมแชร์ประสบการณ์จริงด้วยผลิตภัณฑ์ Dove Peptide Intense Repair พร้อมเปิดเคล็ดลับผมแลดูสวยด้วย Bio Protein Care Technology ช่วยเส้นผมที่เสียหายจากภายนอก และช่วยตอบโจทย์ปัญหาเส้นผม
ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้เป็น Friend of Dove นะคะ แล้วก็ได้มีกิจกรรมดีๆ กับ Dove เรื่อย ๆ เลยอะค่ะ อย่างวันนี้ก็มาที่โลตัสเนาะแล้วก็ได้มาแบบเล่นเกมมาพูดคุยกับแฟนๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกอบอุ่นมาก ๆ เลยค่ะ คิมก็ขอแนะนำตัว Dove Intense Repair ค่ะ ตัวนี้คิมก็ใช้ทุกวันเลยค่ะ แล้วรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงด้วยจริงๆค่ะสำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้ผมเรียกว่าหัวจรดเท้าเลยเนาะแล้วก็ด้วยความที่เป็นแบบผู้หญิงด้วยเราก็อยากที่จะให้มันเป๊ะเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนสโลแกนของ Dove เลยค่ะ Dove Reborn Stronger ค่ะ